สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ฮัลโหล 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 Time to eat. มาเด้อจ้ากินข้าวจ้า มากินข้าวคลุกน้ำพริก <laughs> วันนี้กินข้าวคลุกน้ำพริกเด้อจ้ะ กินข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู สตอ กินข้าวจ้ะ วันนี้อากาศร้อน Today very hot. 今日冇咩餸啊？辣椒撈飯。วันนี้ไม่มีกับข้าวอะไรนะคะ กินง่ายๆ น้ำพริกคลุกข้าว Fried fish with chili sauce. กินแล้วจะไปทำกับข้าว ตอนนี้คนฮ่องกงก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะ แฟนน้องสาวแฟนสามีก็จะไปออสเตรเลีย ส่วนลูกสาวฉันจะไปเกาหลีเนี่ย สิ้นเดือนเนี่ย วันที่ 30เนี่ย จะไปเที่ยวเกาหลีไปกับเพื่อน อยากจะไปอยู่นะออสเตรเลีย ไปช่วงนี้ก็พอดีหนาว ที่นี่ร้อน ที่ออสเตรเลียหนาว ที่ออสเตรเลียร้อน ที่นี่หนาว ไปช่วงนี้กำลังดี อากาศกำลังดี ช่วงเนี้ย ไม่หนาวมาก 而家呢個月好多人都去旅行啊，9月10月，跟住就新年啦。新年好多人返大陸啊。揸返大陸好方便啊嘛。หลายคนก็ไปเที่ยวเมืองจีน เดี๋ยวนี้ก็มีรถไฟด่วนนะ รถไฟเร็วอะ ไปเมืองจีนนะแป๊บเดียวถึงแล้ว2 ชั่วโมง ไปกวางเจาว่า2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่ากวางเจา ฮ่องกงเงียบสงบดีจ้ะ ใครจะมาเที่ยวก็มาช่วงเดือน 10เด้อ เดือน 10กำลังอากาศกำลังดี ไปเที่ยวช่วงเดือน 10เดือน 11อะกำลังดี ฮ่องกง ถ้าปีใหม่ตรุษจีนอย่ามา ปีใหม่อย่ามา ไม่มีอะไรเที่ยวเขาปิด ช่วงตรุษจีนอะเพราะว่าเขาปิดเขา holiday ช่วงตรุษจีนไม่มีอะไรจ้ะเพราะร้านอาหาร หลายที่ก็ปิดนะร้านอาหารหลายที่ก็ปิด ไม่เปิด แต่จะเปิดโอเชียนพาร์ค ดิสนีย์แลนด์อะไรพวกนี้ พวกห้างอะไรเนี่ยก็เปิดตามปกติแต่ว่า พวกร้านอาหารทั่วไปเนี่ย ส่วนมากแล้วก็จะปิดนะไม่ค่อยเปิดเพราะเขาต้อง วันหยุด ปีหนึ่งเขาหยุดครั้งหนึ่งไง ถ้าจะมาเที่ยว ปลายปีโอเค ช่วงเดือน 12เนี่ย ถ้าจะมาเที่ยวมาเร็วๆเลยนะช่วงเนี้ย มันจะมี พวก สินค้าลดราคาช่วงคริสต์มาส ช่วงคริสต์มาสมาเนี่ยมาเที่ยวช่วงคริสต์มาส มาถ่ายรูปคริสต์มาสนะจะสวยมากเลย มาช่วงเดือน 12เดือน 10เดือน 11เดือน 12มาได้ ตรุษจีนเนี่ยไม่ต้องมา <laughs> ตรุษจีนเขาปิด ยังไม่รู้ปีหน้าเนี่ยจะมี ดอกไม้ไฟหรือเปล่านะ ไม่รู้จะมีดอกไม้ไฟหรือเปล่าเพราะว่า เห็นว่ารัฐบาลเขาจะ ให้มีดอกไม้ไฟนี่ไงเนี่ยช่วง ตรุษจีน ปีหน้า เพราะว่าหลายปีเนี่ย ไม่มีดอกไม้ไฟมาหลายปีแล้วไง มันติดโควิดไงเพราะช่วงนี้มันเปิด ฮ่องกงได้เปิดแล้วก็เหตุการณ์ก็ปกติดีทุกอย่างก็ปกติดีก็ ทั่วๆไปก็โอเคนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวก็ต้องมาเที่ยวเดือน10เดือน11เดือน12เดือน1เดือน2ไม่ต้องมา <laughs> ถ้าจะมาเที่ยวโอเชียนพาร์คหรือว่าดิสนีย์แลนด์ก็โอเค ถ้าเกิดว่าอยากจะกินอาหารทะเลอะไรเงี้ย ส่วนมากแล้วมันปิด มันไม่เปิดนะ ส่วนมากแล้วคนฮ่องกงเนี่ยกุดจีน ช่วงกุดจีนเขาจะออกไปเที่ยว เขาจะไปเที่ยวต่างประเทศกันนะส่วนมากแล้วนะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดใหญ่ไง เขาหยุดได้หลายวันนะหยุดเป็นอาทิตย์อะ ร้านอาหารบางที่ก็ปิดเป็นอาทิตย์อะ กว่าจะเปิด ถ้าจะมาเที่ยวช่วงคริสต์มาสก็โอเค ช่วงคริสต์มาสมาดูดอกไม้มาดู ไฟ มาดูไฟก็โอเคอะนะ เขามีไฟเดี๋ยวนี้เขามีประดับไฟแล้วปีเนี้ย ปีเนี้ย เขามีไฟช่วงคริสต์มาส เพราะว่าหลายปีมาแล้วมาติดโควิดใช่ไหมล่ะคนก็ไม่ได้ออกนอกบ้านออกไปถ่ายรูปช่วงคริสต์มาสแต่ปีนี้จะคึกคักหน่อย ปีนี้คนเยอะ ปีนี้คนเยอะนะปีนี้นะคนมาเที่ยวก็เยอะนะ คนมาเที่ยวฮ่องกงก็เยอะเพราะว่ารัฐบาลก็บอกว่าเขาจะทำแบบว่า ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆ เขา จัดกิจกรรมอะไรต่างๆนี่ไง ทำให้แบบว่า เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจไง ในการท่องเที่ยวอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวฮ่องกงเยอะๆปีหน้าเนี่ยปีเนี้ยสิ้นปีเนี่ย เริ่มไปเนี่ยจะดีขึ้น นะ โอเคจ้าแค่นี้ละจ้ะมาจ้าสำหรับใครที่วันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้า ชีวิตขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ถ้าใครทำกิจการทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้มีกำไรเยอะๆ จ้า 嚟啦，邊個生日祝你生日快樂啦，身體健康啦，學業進步啦，生意興隆啦，啊，大家勤勤力力搵多啲錢啦，快啲加人工啦，啊，出年加人工好好啊，出年加人工 OK 啊，大家 OK，加多啲人工啦嚇。 <laughs> 好啊，啊咁啊，至緊要開開心心啊，大家好啦，再見啦，拜啦จ้า 拜拜จ้า。